ตอนนี้ก็กำลังิะเดินทางไปเนาะ ตอนนี้เขาก็มาฮอดวัดเป็นเฮียมร้อยแล้วนี่นะนะ <c oughs> อย่างหอดอูด้องน้องๆตอนนี้มาฮอดวัดนี่นเอาแม่ดิแม่ยังว่าเอาอยังมาจริงฮอดวัดแล้วแม่ฮอใส่บ่าเนาะเพราะว่านะยีนี่มันมีแต่น,น้ำบ่มีบ่มีขนมบ่มีอย่างเลยแม่มจะมาย่แม่จะมาอยู่เนาะ น่าจะ,าจะโว้ยอย่ามานั่งท่าแม่เถอะนี่ภายในวัดน้ำพระีเฮ็ดพาเข้าต้นเห็ดกันตอนนี้มีแต่ตุกน้ำเพราะว่าขนมจะแม่ตามมาทตามหลังน,นะเนาะ นี่ผสมีแบบไหวเนอะเอาเทียนเนอาอย่างแล้วก็เอาเข้ามาใส่เอาน้ำมายาดเพื่อนน่าจะเรียกว่าไหวมั้งคนมือนี้ก็มาค่นข้างลายมีกระเฮ็ุพาเข้าวแล้วเปจะร้อยแม่เวินมาเนอะโอ้โหแม่เวินชิม,มาต้นไหนตอนนี้นี่คนชิม,มาวันนี้ เก่กเก่กมือแรงนี่รับสมารคู่ลอยกระทงเลยไปกับแม่คู่คู่กับแม่ทุกปีนะสมัยเหรอมันเคยเกียงจังหัน ที่มันคนที่มาวัดวันนี้อกตอนีที่นีมปนีกว่าทุคนนั่งธรรมดาแล้วก็ลองเอารู้ป็นสังเกตกันนะจะพูดกันไหมได้แล้ว ธัมมาสัมพุทโธภะคะวาโโธสังฆะสัมปะทาเห็นเห็นด้วยว่าเอินาสังฆะนะตามธรรมอธิโวตัยนะ <se> <beating in2> เนาะซึ่งบาทชิมีอยู่สองบาทมันมีบาทหลายเนาะเพราะเพ่ไอ้จั่วอยู่วัดนี้ก็บไม้หลายนะก็เลยแบบเกิดเป็นมีได้สองบาทต,ตอนแรกต้องเป็นผู้ชายเราไปเปิดบาทก่อนเป็นผู้ชายเปนก่อนใช่ไปอ่าใส่ก่อนเนาะ คิดตัวทีแบบมันบูฟิตออกแล้วตังไ่ Подожди. Wow.

กิเข้าสูงกันนางยิงไปชี่เมือแล้วเนาะ